อ่ะพี่ว่าวันนี้ฟังเพลงอะไรเอาขอบคุณเหมือนเดิม
ขอบคุณ
อาจารย์ขอขอบคุณ
นี่ขนาดเช็คซ่าแล้วพี่น้องขนาดน้องเพิ่งออกมาได้อค่ะ เอฟ ซี ยังมาหลายปานนี้
เอาบรรดาพี่น้องเชิญเลยครับเด้อเริ่มร่วมด้วยช่วยกันร่วมบุญร่วมกุศลในโอกาสนี้นะครับ
อาเช็คพี่มอนเลยค่ะอาจารย์
สุดท้าย
น้องศิริสอน
การจัดการจัดงานบรรดาพี่น้องเริ่มเข้ามาบริเวณงานงานบุญงานวัดก็มามาถึงแล้วอย่าลืมแม่ ทำบุญเพียง แล้วแต่
ช่วงนี้เป็นการทดสอบเสียงนะครับ
เอาบรรดาพี่น้องเชิญเลยครับเด้อเริ่มร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมบุญร่วมกุศลในโอกาสนี้นะครับ
อาเช็คพี่มอนเลยค่ะอาจารย์
สุดท้าย
น้องศิริสอน
การจัดการจัดงาน บรรดาพี่น้องเริ่มเข้ามาบริเวณงานงานบุญงานวัดก็มามาถึงแล้วอย่าลืมแม่ ทำบุญเพียง แล้วแต่
ช่วงนี้เป็นการทดสอบเสียงนะครับ แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ องค์ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ
เกเวอร์คือค่ะแค่ว่าเกเวอร์
ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง เป็นการทดสอบเครื่องเสียงนะครับ และก็ความพร้อมนะครับของทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับ ศิลปินท่านต่อไป
อ่าแดนเซอร์ขึ้นมาค่ะ
เดี๋ยว อ่า
มาจากหมองหันบ่ยางมาพี่ให้เฮาเลยเนาะ
จะซ้อมแดนเซอร์ก่อนจะได้ไม่พอ
เดี๋ยวก็มาค่ะ เดี๋ยวก็มาใจเย็นๆ
มีเวลาอยู่ถึงสองทุ่มครึ่ง
ขอมอนิเตอร์ค่ะ อเลเซอร์ขึ้นมาเร็ว ชนีและบีแป๊บเดียว แม่ขอรอบเดียว
แม่คอสั่งทางนั้นส่วนฉันสั่งทางนี้นะจ๊ะวันนี้สบู่สมุนไพรอิงออนผู้ให้การสนับสนุนไปไหนไปด้วยกันไปทุกที่มอดมามาละ มาซอยไอเร็ว
อ๋อ ฉันก็ลืมข้าว
ขึ้นมาลูกแป๊บเดียวขึ้นมาแล้ว
อันนี้เป็นสบู่อิงออน
สบู่สมุนไพรอิงออนอยากผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนวันนี้ปกติแล้วหนึ่งก้อนอยู่ที่ก้อนละสามสิบแปดถึงสี่สิบบาทแต่ไม่ใช่ก้อนนี้นะ
ครับ อืม นะ
อันนี้เป็นรุ่นทดลองใช้
อันนี้เป็นรุ่นทดลอง
ใช่
รุ่นจิ๋ว
ก้อนใหญ่ๆนะครับก้อนใหญ่ๆใส่ได้เป็นเดือนเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
แมน
ขันพ่ออาบน้ำจมูกเนี่ยเถ่าเอ้ยสามปีกับพ่อเหมือน
เป็นยังไง แม่นแล้ว
ใส่พ่อเหมือน
อาทิตย์หนึ่งถูเท่านึงอ่ะ
เออปกติแล้วนะครับราคาก้อนละสามสิบแปดถึงสี่สิบบาทแต่วันนี้เซตนี้นะครับสามก้อนปกติแล้วมันต้องราคาร้อยยี่สิบบาทเด้
อ้าว แม่นบ่
แมนแล้วก็บวกตัวนี้อีกสามก้อนน้อยเนี่ยเป็นร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้เรามาฝากท่านเพียงห้าสิบชุดเท่านั้น
แต่ว่า ห้าสิบชุดห้าสิบท่าน
ในราคาหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทกี่ก้อน
เอ้ยสามก้อนบวกก้อนน้อยอีกสามเป็นหกก้อนสามก้อนใหญ่สามก้อนน้อย
หกก้อน
หกก้อนร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้เรามาฝากท่านเพียงห้าสิบคนห้าสิบท่านท่านที่ได้ไป
โอ้โห อ้าวห้าสิบคนครับพี่น้องห้าสิบคน
จ้ะ
อาเซบี standby ข้าง
กับสบู่อิงออน
เออแต่ตอนนี้เอาน้องฮักแพงอ่ะน้องน้องฮักแพงไปไหนเมื่อกี้เนี่ยอ่าฮักแพงไปไหนลูก เอาไปเลยตี ถ้าฮักแพงมาเอามาจากไหนฮักแห้งเขาแจกเข้ามาที่นี่
มีศาสตร์มีเสื้อ
กับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับเอาฮักแพงมาลูกมา
โอ้ยแปลสบู่มองหักแพงกว่านะ
เท่าไหร่ร้อยห้าสิบเนาะ
ๆมอสมอนิเตอร์มอสไม่อีมอนิเตอร์
แจกตอนนี้แจก
โอ้ตอนนี้แจก
อันนี้แจกเนี่ย
นี่
เอออันนี้แจกฟรี
ไม่ห้ามเขาเข้าใจผิดต้นเหนียว
ไปทดลองใช้ มีเดินมีเดินหาอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะได้ห้าสิบคนห้าสิบท่านเท่านั้นที่จะได้ไปแต่อันนี้เป็นรุ่นทดลองใช้
โอ้ รุ่นทดลองใช้ครับ
แจกฟรีนะ
แจกฟรีใช่ไหม
ใช่
โอ้ยห้าสิบคนเท่านั้นนี่นี่
เอาขึ้นมาค่ะแม่
เออ เอาอีละแจก สบู่อิงออนครับ
ได้ยังป่ะเนี่ย
ถูหน้าถูตา ทำความสะอาดผิวกายสุดยอดครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
ตะกี้ผมหนาน้ำดำเลยผมใส่อิงออนที่หนาขาว
มอส
เออใส่หลังมันหนาขาวตัว
เออ
แปลสุดได้แบม ขอแต่มอนิเตอร์ หูเรือไป อาจารย์เอาเลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้ เอาเบิดดอก
ขอรับแล้วนะลูกขอรับแล้วนะ
ฮักแพงผู้ใดหน่อยนึงตัวนี้แม่
เอาเอาเอา
ฮักแพงฮักแพงสวยจังเลย
น่ารักตัว
เดี๋ยวผู้ใดกันมาหา อีน้อย ถ้ามึงไม่ขึ้นมาซ้อมมึงไม่ต้องค่าตัว